ที่อยู่ตรงหน้าทุกคนต่อจากนี้ไปทุกคนอาจจะเห็นว่ามันคือกล่องที่ยูยี่กล่องที่ไม่มีมูลค่าแต่นี่คือกล่องสุ่มทองมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทครับผมทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องสุ่มทองจะเฟี้ยวจริงหรือเปล่า นี่คือท่อกล่องสุ่มทองเหรอวะ โอ้ดูท่อกล่องสุ่มทองดิอะไรเนี่ยอ่ะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปที่อยู่ตรงหน้าทุกคนต่อจากนี้นะครับมันคือกล่องสุ่มทองมูลค่ากล่องละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมได้ทำการสั่งมาทั้งหมดห้ากล่องรวมเบ็ดเสร็จนะครับจะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทครับผมทุกคน ตอนแรกที่คิดว่าแบบมีคนแบบเก็บของแล้วจะไปทิ้งหน้าบ้านเฮ้ยมันจะยุ่ยกันไปป่ะ
มันมาจากฉะเชิงเทรา
มาก
นี่ว่าแบบมาจากสมัยแบบเที่ยวบางระจันปะเนี่ยคือมันกล่องมันเหมือนแบบผ่านสมรภูมิมาเยอะมากครับคน
เออทำไมมันต้องพันขนาดนี้
คือแบบกล่องขาดแบบโอ้โห
เขาแกะเอาทองไปแล้วหรือเปล่า
ช่วงนี้จริงๆเจ๊งอยู่นะไปทะเลมาก็ใช้เงินเต็มข้อเลยนะ <laughs> อ่ะก็กล่องนี้นะครับที่เราสั่งมาเนี่ยเราสั่งมาจากใน Shopee ครับผมทุกคนซึ่งอันนี้น้องเต้ยไปเห็นมานะครับ
ปี ใช่แล้ว
ซึ่งผมก็แบบสนใจระดับหนึ่งคือถ้าปกติทุกร้านเนี่ยเขาจะแบบเออเนี่ยกล่องเราดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นสุ่มแล้วได้แบบชัวร์ๆอะไรเงี้ยแต่ร้านนี้ครับเขาบอกว่ามีทุกกล่องได้ทองคำแบบไม่ต้องลุ้นหมายเหตุไม่พร้อมสุ่มไม่ต้องสั่งไม่เฟี้ยกันไปเพราะเจ้าของร้านอ่ะเออคือเขาไม่ง้อลูกค้าปกติร้านต้องแบบซื้อเด้อคุ้มนะงี้นั่นนะแต่กล่องนี้เขาไม่ง้อลูกค้าครับมันเลยได้ใจผมมาดูไม่ได้หรอวะกล่องละ
อ่า จริง
สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมทองทุกกล่องอย่าบอกนะทองป้าย
อ่า เขาเขียนว่าทองรูปพรรณ
แต่ในรูปอ่ะคือในรูปอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับรูปเป็นอย่างนี้ทุกคนคือในรูปอ่ะมันเป็นทองแบบ
มีแหวนมีสร้อย
ทองแหวนอ่ะมันเป็นไม่ไม่ใช่ทองการ์ดนะไอทองการ์ดอ่ะมันเป็นทองแบบกะโหลกกะเหลกครับผมทองแบบน้องแอร์แบบเด็กก็ก๋อยอ่ะแต่นี้ในรูปเป็นแบบทองแหวนมันแพงนุ้ย
เออ เอ อ
ทองตอนนี้กี่บาทเช็คราคาแป๊บนึงครับทุกคน อ่ะตอนนี้นะครับเช็คราคามานะครับทองนะครับบาทนึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่ากับว่าสลึงนึงยี่สิบห้าตังค์หนึ่งบาทมีสี่สลึงมีสี่
ก็
สี่พัน
ห้าพันอยู่นะ
โอ้ my god ก็ได้
สี่พันกว่า
ประมาณสี่ห้า
อยู่นะ
สี่พันห้า
หกพันอยู่ทุกคนแบบสลึงนึงเหรอเฮ้ย
ต้องได้เอาแหละต้องได้
เขาบอกมีทุกกล่องแสดงว่าก็คุ้มแล้วดิทำอะไรกันไง
ทำให้ทองแผ่นนะ
ถ้าลองแผ่นมาคุณไปคอมเมนต์คือนี้บอกก่อนคือร้านเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมซื้อนะครับคือรีวิว
เออคะแนนเยอะอยู่
คือคือแบบจากห้าดาวนะครับเขาได้ดาวมาทั้งหมดเนี่ยสี่จุดเจ็ด
เจ็ด
ดาว
ใช่
และที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้แบบเป็นคนคอมเมนต์แบบ สามสี่ คนอ่ะมีคนให้ดาวเป็นร้อยคือเยอะมากแต่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า
เป็นญาติหรือเปล่า
<laughs> เออคือแบบไม่รู้ว่าเป็นญาติหรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละรีวิวเยอะก็เลยสั่งมานะครับอ่ะมาลองเปิดดีกว่ากูจะเริ่มจากไหนดีเนี่ยอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงครับกล่องนี้นะครับผมไม่ได้ใช้ชื่อผมสั่งเองนะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้ชื่อน้องเต้ยสั่งก็วีรพลอ่านี่ครับทุกคนวีรพลคุยกระโทกนะครับอ่า เตาไฟฟ้าว่ะ หนักอยู่นะแต่ว่าบอกก่อนนะกล่องนี้หนักมากยกคนเดียวไม่ไหวเมื่อกี้แบบน้องๆถือมาบอกว่าหนักขนาดถือสองคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองยกกัน
อุ้ยเหมือนจะเป็นชุดถังปั่นไม้ม็อบ
ชุดถังปั่นไม้ม็อบ
แต่เขาบอกอยู่แล้ว
บอกว่า
ทองทุกกล่อง
เออ
เขายังไงยังไงก็ได้ทองเหมือนที่เขาบอกเลยอะไม่พร้อมสุ่มอย่าสั่ง
จะสั่ง
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกล่องข้างในครับทุกคนสภาพผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะทางร้านหรืออะไรนะแต่สภาพคือแบบ
โอ้ my god สภาพเหมือนมีคนแก่ไปแล้วอะ
เออสภาพแบบ หรือเพราะมันหนักมันเลยแบบพองี้มันนี่หรออ่ะให้ดูกล่องที่ได้นะครับมีทั้งหมดก็น่าจะห้ากล่องนะคนนี้น่าจะกล่องเดียวถูกป่ะ
ทำไมมันหกวะ
ไม่รู้แต่เราสั่งมาห้ากล่องที่ได้มาเราได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกล่องนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากอันนี้กันดีกว่าเพราะได้เห็นแล้ว กูว่าใช่ว่ะ
ให้อะไรนะ
ไม้ม็อบเหรอ
มันมีเขียนตรงนี้ให้ด้วยทุกคนไม้ม็อบไม้กวาดแบบเต็มข้อเอาง่ายชุดทำความสะอาดแบบ one stop service อันเนี้ยทุกคนคือกล่องเดียวทำได้ทั้งหลังคือตอนแรกอะคิดว่าแบบมันอาจจะเป็นกล่องที่แบบเขามาแค่ใส่ของไปเฉยอะไรเงี้ยโอเคเรามาเริ่มจากนี้กันเลยครับนี่ตรงนี้มีเขียนนะครับทุกคนห้ามโยนครับฟังจากเสียง
เออใช่ กองแกงกองแกง
ต้องห้ามกองแก๊ง ถ้าตามที่แบบเขาบอกจริงอะที่เราสั่งมาเราต้องได้ทองทั้งหมดห้าชิ้นไม่รู้ว่าหนักเท่าไหร่อะแต่ต้องได้ห้าชิ้นนะเดี๋ยวดูกันครับทุกคนมันจะเป็นชุดถังปั่นไม้ม็อบเหมือนที่เขาบอกมาไหมนะครับ
อุ้ย
เอากระเป๋าโน้ตบุ๊กว่ะ
ไม่ใช่ว่ะ
ได้เป็นกระเป๋าครับทุกคนได้เป็นกระเป๋ามาหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็
อันนั้นคืออะไรไม้เหรอ
ไม้ม็อบแหละไม้ม็อบ
อ๋อมี
อันนั้นคือเครื่องอะไร
อันนี้
หุ่นยนต์เมา
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือเปล่า
ใช่อยู่ในญี่ปุ่น
ใช่แต่เล็กมาก
แพงนะ
จากจากจีนนะ
ไม่แพงเหรอแพง
<laughs> ไม่รู้
ดูแล้วไม่น่า
อยากมีอย่างที่เขาบอกจริงครับทุกคนชุดถังปั่นไม้ม็อบทองอ่ะ
ทอง
ในทองก้อน
แล้วเขาได้ทองมาทุกคนคนที่
ทอง
จับดูก่อน
เขาบอกจริงดูกระเป๋าเผื่อในกระเป๋ามีอะไรกระเป๋านี่กระเป๋าว่างเปล่าครับอ้างว้างนะไอ้พวกนี้ทิ้งไปก่อนเรามาดูนี่กันทุกคนออกไป
กระเป๋าไว้ใส่ทองไง
ของ
ก่อนเลยพวกเนี้ยพร้อมนะครับทุกคนสามสองหนึ่ง
เฮ้ยอย่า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 
ยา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 
แตกหุย
อันนี้เป็นใบรับประกันนะแบบมีมีใบนะครับทุกคนแล้วก็มีนี่มาเขียนว่าห้างทองกาญจนาภิเษกนะครับทุกคนนะครับทุกคน
เฮ้ยได้เห็นทองทองแล้วพี่เป็ด
เชื่อของจริงนี่ครับทุกคนได้ทองรูปหัวใจทุกคนดูให้ดู
เฮ้ยสวยนะ
ถึงสลึงปะเนี่ย
ในนี้มีเขียนครับน้ำหนัก ศูนย์จุดสี่ กรัม อ่ะเดี๋ยวให้ดูบัตรก่อนให้ดูบัตรก่อนนะครับเป็นบัตรนะครับเป็นบัตรแบบเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นใบยืนยันแหละว่าเป็นทองแท้แล้วก็ซื้อจากร้านนี้นะครับก็ข้างหลังมีเขียนอยู่นะครับอ่ะให้ดูนี่ข้างหลังมีเขียนอยู่นะครับว่าแบบน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเป็นทองคำมาตรฐานนะครับ
คือทองใช่
เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับทุกคนมีเขียนนะครับนี่ครับพอให้ดูทองก่อนใส่ได้พอดีนิ้วผมเลย
เหมือนจะเป็นครึ่งสลึงเลยอ่ะ
เฮ้ยครึ่งสลึงเหรอ
ทองรูปพรรณหนึ่งสลึงจะต้องมีน้ำหนัก สามจุดเจ็ดเก้า กรัม
หนึ่งสลึงคือยี่สิบห้าตังค์เท่ากับว่าตอนเนี้ยทองหนึ่งบาทเนี่ยมันสามหมื่นหนึ่งพันบาทแล้วก็หารสี่เท่ากับว่าสลึงหนึ่งเนี่ยจะตกที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกคนแต่อันเนี้ยมันหนัก ศูนย์จุดสี่ กรัมซึ่งหนึ่งสลึงเนี่ยจริงๆมันต้องหนัก สามจุดแปด ครับเราก็เอา สามจุดแปด เนี่ยมาหาร ศูนย์จุดสี่ แล้วก็คูณเมื่อกี้มันก็ได้หกหมื่นหรอ
ไม่ใช่ ต้องเอา ศูนย์จุดสี่ อ่ะ หารสามจุด
ศูนย์จุดสี่ หาร สามจุดแปด คูณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยได้แล้วครับทุกคนแปดร้อยสิบห้าบาท
อ่า
ไม่ต่างจากนี้เห็นแบบนั้นเลย
เฮ้ยแต่มันเป็นทองรูปธรรมอย่างน้อยคือไอเนี้ยขายง่ายมันง่ายกว่าพวกบัตร
รวมพวกนี้ ใช่ใช่
แต่ก็แปดร้อย
อ่าแปดร้อยแปดร้อยรวมพวกนี้อีก
อ่ะแต่อย่างน้อยก็อย่างที่เขาบอกจริงนะครับคือเขาบอกว่ากล่องเขาเนี่ยทุกกล่องมีทองรูปพรรณและที่สำคัญไม่พร้อมสุ่มอย่าสั่งเป็นตามที่เขาบอกจริงนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแต่เอาง่ายอันเนี้ยมันยังดีที่ขายง่าย
เออ เออใช่
ก็คือผมเอาไปขายได้เลยอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็มาดูพวกนี้กันเราได้มาเป็นชิงน้ำแดดนะครับยี่ห้ออะไรก็ตามนั้นนะครับอ่ะแล้วก็มีเป็นเซ็ตไม้ถูพื้นนะครับไม้ม็อบยืดได้นะถ้าเป็นเล่นนะเนี่ยทุกคนไม้ถูพื้นถูได้นะแล้วก็มีไม้ไว้แบบ
มันเล็กเนาะ
อ่า
ปั่นแห้ง แจกแจกแจกเดี๋ยวไปแจกแจกเด็กๆเอาโอเคครับแล้วเราก็มีเป็นนี่มาครับถ้าเป็นเซ็ตเดียวกันครับทุกคนเป็นเนี่ยเนี่ยเป็นเงี้ยเป็นแบบไม้ถูพื้นสักอย่างเนี่ยสามร้อยหกสิบองศานะครับ
อันนี้ไม้กวาด
อ่ะไม้กวาดไม้กวาดครับทุกคนเป็นไม้กวาดเฮ้ยเพิ่งเห็น อย่างนี้เหรอ
เออเอาสิ
มันจะดูดขึ้นไหมเต้ยมันจะดูดไอ้ทุกคนมันคล้ายๆคล้ายเครื่องดูดฝุ่นอ่ะถูกป่ะอ่ะแจกแจกแจกเด็กไปสุดท้ายหุ่นยนต์เย้
เอา ลองเปิด
พลาสติกเลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่มีอะไรมาให้เลยครับทุกคนในกล่องนี้ไม่มีอะไรมาให้เลยเหมือนจะต้องใส่ถ่านครับทุกคนตรงนี้มีที่ใส่ถ่านเนี่ยตรงเนี้ยไม่แย่นะเมื่อกี้รวมๆกันก็แบบหลักพันกว่าๆนะ
หลักพันหลักพัน
อ่ะสองพันทุกคนถือว่าแบบไม่ได้แย่มากไม่ได้ขาดทุนแบบเวอร์วังนะครับต่อไปเป็นกล่องที่สองขอทองแพงๆหน่อยครับ
พันแล้ว อุ้ยชุดเครื่องครัว
เอา
มาแล้ว
เอามีอีกแล้วนะ
มีทองจริงครับแต่เก็บไว้ก่อน
ปังมาก
มีนี่มาให้ครับทุกคนชุดสังฆทาน
<laughs>
มีแบบพวกเครื่องครัวต่างมีอะไรไม่รู้แยกครับทุกคนออกมาก่อน แล้วก็มีเป็นพวกแบบเครื่องสำอางใช่ไหม ไม่รู้ว่าจากจีนนะเนี่ยช่วยสินค้าจากจีนนะแล้วก็มีกระเป๋าสบู่นมแพะเออใช้
เอามาจะได้ขาว
อ่าแล้วก็มีเป็นพัดลมครับทุกคนเป็นพัดลมจิ๋วแต่อย่างน้อยกล่องนี้มันยังทรงดีกว่ากล่องสุ่มอีกอย่างว่านะ
เออใช่
นี่ครับทุกคนเป็นเป็นพัดลมจิ๋ว
สำเพ็งมีอะไรยี่สิบ
เฮ้ยมึงบูลลี่อ่ะ
มันเป็นพัดลมที่ชาร์จแบตได้อะ
อ่าแล้วก็มีนี่มาให้ครับกระทะไฟฟ้าเหรอแปลกว่ะเนี่ยทุกคน
อะไรอ่ะ กระทะอะไรอ่ะ
ทำอะไรแดกวะ
เอองง
อ่ะเดี๋ยวแจกเผื่อใครอยากเอาทำแพนเค้กขายได้เอาไปทำได้นะครับอ่ะต่อไปอีกกล่องนี้
ดูทรงก็ไม่น่าใช่อุ้ยน่ารัก
อะไรอีกแล้วเตาเยอะเหลือเกินร้านนี้
แดกอะไรวะเนี่ย
หมูกระทะไง
โอ้
คนเดียว คนเดียวไง
ใส่ได้กี่ชิ้นเนี่ยเป็นเตานะเตาแบบมินิแบบมินิจริงๆแจกนั่นเอาไปกินหมูกระทะคนเดียวแบบง่ายๆต่อไปทีเด็ดมาดูกันครับทุกคนเป็นทองนะครับทองอุ้ยเหมือนกันเลยอะไปเดียวกันเลยทุกคนน่าจะราคาเท่ากันปะเนี่ยมีใบครับเดี๋ยวมาดูใบอ่านี่เหมือนเดิมนะครับหนัก
ใช่
ศูนย์จุดสี่ เหมือนเดิมนะครับก็แปดร้อยบาท
สองอันพันหกแล้ว
เออได้อยู่
ตรงไม่ค่อยดีเลยว่ะทุกคนตรงเจ๋งมาแล้วว่ะอ่ะต่อไปกล่องที่สามครับมาดูโอ้โห ขออนุญาตเทนะครับเยอะมาก
<laughs> แล้วเขาย้ายของไม่ค่อยซ้ำด้วย
อ่ามีทองอ่ะเดี๋ยวดูทองเลยเดานะครับน่าจะเป็นแบบเหมือนเดิมเลยเนี่ยมีบัตรดูบัตรพออ่าเหมือนเดิมครับต้นบัตรหนัก ศูนย์จุดสี่ นะครับทองน่าแบบแบบเดียวกันเลยครับทองทุกกล่องนะครับอะไรอ่ะ
เอาไว้ติดในห้องน้ำแขวน
เอาไว้ติดห้อง
เฮ้ยดีเกินไปเปล่า
ดีมากนะ
โลวอีกอันนึง
เออเอาไว้ดูดิ
สีดำเป็นเพื่อนกันนะครับอันนี้อุ้ยอันนี้ดีไอ้น้ำหอมเทียบตั้งอ่ะอ่า นี่แล้วก็ปิดฝา
ดึงแล้วก็เสียบ
ก็เอาพวกนี้วางแบบอ่ากุ้งกุ้งกิมกิมอย่างอันนี้ก็เป็นเป็นโคมไฟครับน่ารักน่ารักกุ้งกิมนะเนี่ยลองดิเนี่ยตัว อ๋อไม่มีหลอด
อ๋อไม่มีหลอด <laughs> ยังงงอยู่
ไอสัตว์เอ้ย
ก็งงว่าเสียบอะไร
เตยก็ไม่บอกพี่มันเป็นของจีนทุกคนแล้วแบบบางอันเราไม่รู้ไงเป็นกระบอกน้ำทุกคนเป็นแบบ
เก็บความร้อนความเย็นได้นะ
เฮ้ยอ๋อที่ทำชาป่ะ
ใช่ไว้ใส่ชาได้ใส่
อ่าดูเนี่ยเป็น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 มีที่กรองทุกคนอย่างเงี้ย
เวลากินน้ำแล้วน้ำแข็งมันไม่
อ๋อ น้ำแข็งมันจะได้แบบไม่นี่อ่าเฮ้ยโอ้ยนี่เฟี้ยวทุกคนก็คือนั่นแหละทำได้หลายอย่างครับก็คือจะทำชานี้ก็ได้หรือไม่ก็แบบปิดไว้เพื่อแบบกินน้ำแล้วแบบน้ำแข็งมันไม่แบบกระชอกออกมานะครับดี แข็งอยู่ครับทุกคน อ่ะต่อไปเป็นเรามีตั้งโทรศัพท์ครับแล้วก็เป็นที่จานคิวนะครับทิชชู่เปียกกลิ่นอะโวคาโดครับทุกคนเออเนี่ยมีลูกอะโวคาโดนะครับเรามีที่มาร์กหน้าโอ้ยดอกแถมที่มาร์กหน้าด้วยเพิ่งเข้าว่าสั่นแน่เลยเฮ้ยที่กดน้ำว่ะของจีนแม่งเฟี้ยวว่ะ
ทิชชู่เปียก เออ
แต่พี่เป็ดไม่ได้ซื้อน้ำถัง
เออแต่ไม่มีน้ำถังอ่ะเป็นแบบนี้เว้ยให้ดูเนี่ยก็คือแค่เอาถังน้ำมาแล้วก็เนี่ยไปเสียบแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะไหลเหมือนเหมือนเป็นก๊อกให้เลยอะไรเงี้ยเนี่ยดีเนี่ยดีแต่ประเด็นคือเราไม่มีถังน้ำไงเดี๋ยวไปแจกเด็กๆแล้วกันแล้วก็มีครีมทั่วไปนะครับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นาฬิกาติดได้นะดูดูมีไฟไฟสีแดงนะอีดอกปังนะดูปรับเวลาได้โอเค
อ๋อ อ๋อ นาฬิกา ติด
จบไปแล้วสามกล่องป่ะคือของไม่ค่อยซ้ำทุกคนแต่หลักๆจะเป็นของจีนนะ
ประคองเส้นสักหนึ่งนึง
เออขอซองสร้อยหน่อยวะแบบหนึ่งบาทอ่ะ
เนาะ
เออขอหนึ่งบาทให้ผมแบบมีกำลังใจในการเปิดกล่องสุ่มหน่อยได้ไหมครับแต่เราพูดอะไรไม่ได้อะเพราะเขาเขียนอยู่แล้วอะมันท้องสุ่มอย่าสั่งโอเคมากล่องที่สี่อันไหนซ้ำผมขอไปเลยนะขอไปเร็วหน่อย
เอา
เทียนนั้น
เทียนมาไง
สังฆทานชุดเดียวกันแล้วก็มีทองอ่ะเดี๋ยวดูทองกันเลยดูน้ำหนักพอครับทุกคนถ้า ศูนย์จุดสี่ ก็คืออันเดียวกันชัดเจน
อ่ะเหมือนกัน
อันเดียวกันนะครับอันเดียวกันก็คือง่ายทุกกล่องอ่ะการันตีแปดร้อยบาทด้วยทองแต่ก็อย่างอื่นก็ตามนั้นมีพัดลมเหมือนเดิมนะครับเป็นพัดลมแล้วก็มีกระทะ
ใช่
อุ้ย
เออกระทะน่ารัก
กระทะแพนเล็กกระทะแพนเค้กนะครับเบา
เอ้ยน่ารักนะ
ส่งมาแล้วใส่ให้เขาหน่อย
ๆเป็นเสื้อนะครับเป็นสวยนะเหมือนเพิ่งออกจากร้านเลยครับจริงคือจากร้านเลยครับผ้าอันนี้ดีเก็บๆนะแล้วก็มีเป็นที่เป่าผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น้ำยาล้างรถแล้วนี่อะไรวะ
ไอ้นี่ไงคิ้วไง
ที่เขียนคิ้วแบบเป็นทรงว่าพี่เป็ดชอบทรง
คาบไปเลย
มันคือที่เขียนคิ้วครับแล้วคือมีทรงคิ้วเยอะมากทุกคนเดี๋ยวลองลองให้อันนึงอ่ะสมมติผมอยากเอาคิ้วทรงนี้ใช่ไหมผมก็แปะอย่างนี้อย่างนี้ทุกคนแล้วก็แปะอย่างนี้
ไหน
เออสวยงาม
แล้วก็ระบายจึ๊ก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 โอเคนะสำหรับคนแบบเขียนคิ้วไม่ค่อยเก่งอันนี้ผมว่าดีแล้วก็เป็นเซ็ตสังฆทานนะครับทุกคนอีเจ้าของร้านนี่มันขายอะไรมันมันของมันเยอะเหลือเกินเซ็ตผู้หญิงอะครับแล้วก็มีแบบเสื้อผ้าข้างในนะครับจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มแล้วก็มีเป็นอ่างเหมือนเดิมนะครับจะเป็นพวกแบบอุปกรณ์เสริมความงามดูแลผิวนู่นนี่นั่นบาบาบาแล้วก็มีนาฬิกา
เอา
นาฬิกาที่กันน้ำเอาง่ายๆนาฬิกากันน้ำที่พวกมึงใส่กันตอนป .สี่ อ่ะมันอาจจะดูเรียบง่ายทุกคนแต่บอกเลยว่าโคตรแข็งแรงเด็กๆอ่ะแม่ชอบซื้อให้เพราะแบบมันพังยากมันทนครับทุกคนแม่เลยชอบซื้อให้ต่อไปกล่องที่ห้ารู้อยู่แล้วว่าคืออะไรให้ดู
ใช่แล้ว กระทะอีกหนึ่ง
กลัวแท้แหละทรงอ่ะโอ้โหได้ยินเสียงวะ
เอ้ยอันนี้ดูดีนะ
อันนี้เก็บไว้ใช้ดีกว่าอันนี้เราเก็บไว้ใช้นะครับทุกคนเอาไว้กินปิ้งย่างชาบูอ๋อแต่กล่องนี้ไม่มีทอง
เก็บไว้ใช้ยาก อ่ะไม่มีไม่มี
แสดงว่านั่นเป็นแบบกล่องแถมด้วยนั่นบาบาทองน่าอยู่กล่องนี้จริงเหรอ
ใช่ <laughs>
กล่องสุ่มเน้นแจกไม่เน้นกำไร <laughs> เพื่อแจกยังไงเนี่ยของเยอะเลยเกิน
เออกระทะ
โอ้โห มาเป็นไอ้นี่เลย
อันนี้ก็เป็นเซ็ตเป็นเซ็ตงานช่างครับแล้วก็ข้างหลังมีแปรงเยอะเลย
ปังมากโอเค
เออมันมีแปรงเลยแบบเยอะมากแล้วเป็นเซ็ตงานช่างนะครับแล้วก็มีนาฬิกามาให้นะครับเอา
เออ
แล้วไม่มีที่จับอ่ะแล้ว
ลืมใส่มาให้เราหรือเปล่า
อย่างนี้เหรอ
เอออย่างน่าถือนั่นแหละ
เต้ยเอาฮาไปไหนเต้ย
ได้ได้อยู่
แล้วที่จับกูอ่ะแต่เป็นแบบดีเลยนะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเชฟรอน
เชฟรอน
เออดูดีมาก
เชฟรอนอย่างดีครับแต่ไม่ดีอย่างเดียว
ไม่มีที่จับ
ไม่มีที่จับ
เออแล้วก็มีนี่ไหมครับเป็นแบบเซตนี้นะเต้ยน่าชอบเป็นเครื่องสำอางผู้หญิงเต้ยไม่แจกคนดูเหรอ
เฮ้ย โอเคแกะดูซิ เอาแจกเลยนะ
แจกน้องๆเผื่อน้องๆแบบไปแบบเสริมความงามอะไรอย่างนี้ไง
เฮ้ยมันเป็นแบบวิงมาวิงมาป่ะ
พับเก็บง่ายนะใส่กระเป๋าแต่แต่งงานตอนไหนพับแต่งงานปีหนึ่งเหรอปีมาปีหนึ่งเหรอ
ปีหนึ่ง
มสาม
โอ้ยแรกอีดอก
มสาม ทาครีมซีซีกันแล้วไหม
ใช่หรอ
ใช่ปากแดงๆอุทัยทิพย์
อาจจะส่วนใหญ่มมสาม
ใช่
มสามคือต้องเริ่มแล้วไอ้พวกปีหนึ่งนี่คือเด็กเด็กติ๋มแหละแต่พวกเด็กติ๋มมาพอโตมามันจะแบบเสียคนง่าย แล้วก็มีทองถ้าให้เดานะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์จุดสี่ ชัดเจน
เออ
นะเป็นทองอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูอ่ะเหมือนกันหมดทุกคนเป็นรูปรูปเดียวกันหมดนะครับเป็นอะไรกันหมดแสดงว่าเขาได้ไปซื้อแบบทีละหลายอันอะไรเงี้ย
ก็ใส่ไปเลยสี่นิ้ว
เออเนี่ยเอาแจกแจกแจกกันดูหน่อย
เออสีแจกทอง
แจกทองหน่อยละกัน
ปังไม่ไหวแล้ว
เออถือว่าแบบปีใหม่ ปีใหม่ไทยสงกรานต์แจกเลยละกันมีทั้งหมดห้าอันใช่ไหมโอเคแล้วก็มีกระชังปลาครับทุกคนเนี่ย
number one ใช่เหรอ
ที่รอ
ออกเป็นที่รองท่อนะทุกคนแล้วก็เป็นพวก
ทองท่อกระชังป่า
ผมไหม
อุปกรณ์ต่างๆนะครับประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาสรุปแล้วกันว่าได้อะไรแต่อย่างเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวจัดของแป๊บ อ่าทุกคนครับก็ที่อยู่ตรงนั้นทุกคนต่อจากนี้ไปนะครับคือของที่เราได้ทั้งหมดนะครับทุกคนที่แบบเอ่อปังๆสุดน่าจะเป็นทองอย่างที่ดูเห็นกันว่าได้ทองกันทั้งหมดห้าวงเป็นแหวนวงละ ศูนย์จุดสี่ กรัมอย่างที่คิดมานะครับคร่าวๆเนี่ยจะได้ประมาณวงละแปดร้อยบาทนะครับก็ห้าวงนี้ก็
ใช่
สี่พัน บาทเราซื้อไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน ทองก็ สี่พัน ที่เหลือก็หมื่นหนึ่ง
ตามตาม
ก็เขาบอกอยู่เต้ยไม่พร้อมสุ่มอย่าสั่งก็ตามนั้นเราพูดอะไรไม่ได้ถูกปะล่ะไอ้เหี้ยแดกไปหมื่นหนึ่ง
เมื่อวัน
นี่คือซื้อของวันนี้หมื่นหนึ่งเหรอ
เทียน สังฆทานถวายพระ
ไม่มีอะไรเลย มีแต่กระทะเนี่ยที่ดูดี แต่ก็ไม่มีด้าม
เอาจริงว่าที่ดูดีสุดอะคืออันนี้ไปดูอันนี้ดูดีสุดถ้าแบบในห้างอะเชฟรอนก็หลักพันอะแต่ประเด็นคือมัน
มันไม่มีหัวให้เราจับ
ไอ้เชี่ยกูจะใช้ยังไงวะ
บอกเขาส่งตามมาได้ปะ
เออหรือเขาลืมส่งวะแต่ว่าอันนี้แพงนะจริงในห้างอะผมไปดูในโฮมโปรมาคือแบบถ้าเชฟรอนก็อย่างที่บอกหลักพันอะทุกคนนะครับได้มาสองอันก็แบบพันสองพันแล้วอะอันนี้ก็กูก็ไม่รู้เอามาทำไม
ไข่กระทะ
อ่ะแต่อันนี้ดูดีชอบเตานี้นะครับอ่ะก็แล้วก็มีหุ่นยนต์นี่หุ่นยนต์อันนี้ก็คิดว่าหลักพันปะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
หลักร้อยเหรอไอแนนบอกหลักร้อยเหมือนแนนมันเชี่ยวชาญพวกของงี้ครับคือจริงๆอ่ะตอนแรกอะผมจะแบบใส่ฐานให้ประเด็นคือผมไม่มีฐานทุกคนเลยแบบรีวิวไม่ได้นะมันเป็นฐาน
มันดูกระป๋องอยู่
เอ เอ อะทุกคนก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าน่าใช้ดีนะครับก็เดี๋ยวแจกแจกอะไรมั้งเต้
แจกทองไปเลยห้ารางวัล
แจกทองนะครับทองนี้นะครับห้ารางวัลนะครับฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าส่งนะครับแจกฟรีๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นกันนะครับคือของมันเยอะทุกคนถ้าผมจะให้แบบคนหนึ่งชิ้นหนึ่งคนหนึ่งชิ้นหนึ่งคนหนึ่งชิ้นหนึ่งมันจะเหนื่อยผมในการแพ็คนะครับเพราะแบบพวกเราต้องแบบถ่ายงานด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดแพ็คทีละกล่องหนึ่งชิ้นหนึ่งคนหนึ่งชิ้นหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะนานผมก็เลยของงี้แล้วกันเดี๋ยวผมซื้อกล่องใหญ่มาสองกล่องแล้วก็เดี๋ยวคะของให้อยากใส่อะไรปุ๊บเดี๋ยวเอาใส่ในกล่องนั้นนะครับทั้งหมดสองกล่องก็เท่ากับว่ามีของแจกทั้งหมดเจ็ดอย่างถือว่าเป็นของขวัญวันสงกรานต์แล้วกันนะครับ
ห้าวง เออ ปังมากน้องๆได้ของแบงค์น้องเอาไปขายเลย
กล่องสุ่มในพวกแบบ Shopee Lazada เราสั่งมาไม่ไม่ไม่ค่อยได้กำไรเลยนะส่วนใหญ่เจ๊งแบบเจ๊งยับอะเพราะอย่างที่บอกไม่พร้อมสุ่มอย่าสั่งเขาบอกนะ
อยาก
ก็สวีร่วมสนุกนะครับร่วมแบบลุ้นของรางวัลเนี่ยก็ไม่ยากนะครับอย่างที่บอกไปไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับทุกอย่างฟรีหมดค่าส่งค่านู่นนี่นั่นฟรีหมดนะครับเดี๋ยวทางผมเป็นคนจัดการให้นะครับก็เอาพี่ร่วมสนุกเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะครับใน Facebook Fanpage เรานะครับของคลิปเนี่ยไปคอมเมนต์ใน Facebook Fanpage ย้ำนะ Facebook Fanpage ไม่ใช่ YouTube นะครับก็ไปคอมเมนต์ว่าแบบขอเหตุผลหน่อยว่าแบบทำไมถึงอยากได้นะครับใครได้ไปก็โชคดีแล้วกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมทุกคนส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจมีเรื่อยๆครับทุกคนไม่ต้องห่วงอันนี้ว่าว่าเจ็บใจแล้ว กูเจ็บใจ กระทะนี้มากกว่านะอันนี้กูเครื่องสุดเลยเนี่ยเอาไปแล้วเขาจะทำอาหารยังไงวะเขาจะต่อยังไงเนี่ย
ไม่มีด้ามให้จับ
กูสงสารคนได้มากเนี่ยแต่ทีนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับก็สุดท้ายนี้ไม่ว่ามาเจอเราสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเพลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนส่วนกล่องสุ่มหน้าเจอกันกล่องสุ่มสงกรานต์เจอกัน